ท่านก็ได้ร่วมทำบุญไปด้วยนะได้ร่วมทำบุญไปด้วยกับศูนย์พักพิงของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจ๋าอีกแล้วนะคะ ในรายการซอกแซกเฉพาะกิจค่ะ วันนี้จ๋ามาไกลเลยถึงวัดชัยชุมพลชนะสงครามค่ะ ก็อยู่หรือว่าเรียกว่าวัดใต้นะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ปกตินะคะจ๋าก็จะลอยกระทงแต่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ มาลอยกันที่จังหวัดกาญจนบุรีโอ้ได้ข่าวว่าบรรยากาศด้านในนี่คือคืนที่เดียวค่ะ อยากเข้าไปแล้วอะไปกันเถอะ
ร่วมซื้อกระทง
คุณผู้ชมค่ะจะสงสัยมากเลยค่ะ ตอนนี้จะเจอกระทงร่วมใจนะคะ เขียนว่ากระทงร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สงสัยแล้วสิว่าคืออะไร เดี๋ยวไปถามกันค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเข้านิดนึงนะคะ ขอนิดนึง โอเค ด้านหน้าเขียนว่ากระทงร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอันนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็คือว่าเราคิดว่าแบบคือคนเมืองกาญเงี้ยแบบไม่ค่อยได้แบบทำบุญอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบคิดคือแบบโอกาสที่จะทำบุญแบบบางคนอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ที่กรุงเทพน้ำท่วมใช่ไหมคะแต่แบบหาลู่ทางที่จะทำบุญไม่ได้อะไรเงี้ยจะช่วยผู้ประสบภัยไม่ได้เราก็เลยตั้งขึ้นมาโดยที่ใช้กระทงนะคะแล้วก็ด้วยที่ตอนนี้เป็นเทศกาลลอยกระทงนะคะเราก็เลยนำกระทงมาแล้วก็บริจาคได้ตามกำลังศรัทธาไม่ได้ฟิกราคาค่ะแล้วก็ผู้ใดแบบบางคนก็อาจจะไปลอยกระทงแล้วก็สามารถบริจาคได้อะไรเงี้ยค่ะเราไม่ได้ฟิกว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ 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 ก็คือคุณทำบุญหย่อนในกล่องสีชมพูใช่ไหมแล้วเราก็ได้กระทง
ใช่ค่ะแล้วเราก็
แล้วแต่เลยว่าจะบริจาคเท่าไหร่เอ๊ะนี่เป็นความคิดดีๆของน้องๆมหาลัยอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ก็อันนี้เป็นของมหาลัยรวมกันค่ะแบบหนูอยู่เมืองกาญแล้วก็รวมเพื่อนกันแล้วก็เป็น
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระทงรวมใจขึ้นมาค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วขายได้กี่กระทงแล้วเอ่ย
ตอนนี้ขายได้6กระทงแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ก็บรรยากาศเริ่มจะคึกคักขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้ขายดีเนาะ แล้วยังได้ทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ยังไงขอบคุณค่ะ แหมค่ะคุณผู้ชมค่ะกว่าจะเดินเข้ามาถึงด้านในที่จะลอยกระทงนี่ก็เล่นเสเหงื่อแตกเลยนะคะ เดี๋ยวตามจ๋าลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือปกติเนี่ยโดยปกติจะเป็นที่ให้อาหารปลานะคะ ซึ่งวันนี้เป็นเทศกาลลอยกระทงก็เดี๋ยวตามจ๋าลงไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่ให้เราลอยกระทงกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็รองผู้ว่านะคะ ท่านกำลังมาร่วมเทศกาลลอยกระทงกันอยู่ทีเดียวเลยค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์ท่านกันหน่อยดีไหมคะ
นะเห็นไหม ไม่รู้ข้อมูลจริงขออภัยเพราะว่าด้วย
ค่ะ ท่านรองคะวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาร่วมงานเทศกาลลอยกระทงค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะในภาวะที่ตอนนี้น้ำท่วมอะค่ะ
ที่ประกาศชื่อผิด แต่ว่าความจริงแล้วท่านชื่อชัยวัฒน์ ท่านรองชัยวัฒน์
ขอบคุณนะฮะ
นะ
ค่ะ
เทศกาลลอยกระทงเป็นเทศกาลที่เป็น
แต่ว่าเราไปเปลี่ยนชื่อท่านใหม่ชื่อวิเชียร
ประเพณีที่อันดีงามของชนชาวไทยมาแต่อดีตกาลแล้วนะ
ขออภัย นะ ขออภัยด้วย
ค่ะ
ครับตั้งแต่ยุคสุโขทัยเป็นที่ทราบกันดี
แต่ไม่เป็นไรครับ นะ แต่ว่าถือว่าเรามาทำบุญแล้วก็ได้ความสุข
แม้จะเกิดสถานการณ์อุทกภัยก็ตามนะครับพวกเราก็ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้อยู่
สุขกายสบายใจแล้ว อันนี้มากี่ท่านเนี่ย มา สองท่านสามท่าน
ค่ะ
สำหรับ
กระทงคนละใบละใบ
วันนี้ที่ผมมาลอยกระทงที่
ก็เห็นความแตกต่างกันเลยที่บางท่านกระทงที่
วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้แห่งนี้นะครับ
เดียวไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ประหยัดไม่เป็นไรก็ลอยการลอยกระทงเหมือนกัน
ก็เนื่องด้วย ณวัดแห่งนี้ เราใช้เป็นศูนย์พักพิง
นะบางท่านมาเป็น
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่ได้รับ
ครอบครัว หกท่านเจ็ดท่านก็เอากระทงมาใบเดียวพอ
ผลกระทบจากอุทกภัยนะครับ
ค่ะ
นะใบใหญ่สักหน่อย
เราก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องที่มาพักพิงในศูนย์เนี่ยได้คลายความเครียดตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับ
100 บาท กระทง 100ก็จะเป็นมิตรต่อ สภาพสิ่ง
ค่ะ
เราจะมี
แวดล้อม
ครูบาอาจารย์มาสอนให้เขาทำกระทง
เพราะ
ค่ะ
ใบตอง
ก็ให้เขาทำกระทงกันจากวัตถุธรรมชาติจากต้นกล้วยจากใบกล้วยนะ
สิ่งที่ย่อยสลายได้ง่าย
ค่ะ
ครับทำด้วยความสวยงามสอนนอกจากจะให้เขาคลายความกังวลลงไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาก็ยังได้เรียนรู้วิชาการทำ
ค่ะ
พี่ก็บอกให้มาประกาศใหม่ก็ประกาศไปแล้ว
กระทงซึ่งเขาอาจจะเอาไปเป็นอาชีพในอนาคตได้นะ
นะ
ค่ะ
ครับ
ท่านรองชัยวัฒน์ท่านรองผู้ว่า
ส่วนที่สองก็คือ ก็จะเชื้อชวนให้เขามาลอยกระทงหลังจากทำกระทงแล้ว
ราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านอารมณ์ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อีกส่วนก็คือเขา
ท่านอารมณ์ดี
เอากระทงที่เขาทำเนี่ยมาวางจำหน่ายให้ชาวกาญจนบุรีที่มาลอยกระทงวันนี้ด้วยในราคาที่ไม่กำหนดนะครับแล้วแต่
แล้วขออภัย เป็นอย่างมากเลย ที่ประกาศ ชื่อท่านผิด
ราคาย่อมเยา
บริจาคไม่ฮะแล้วแต่บริจาค
ผู้ใหญ่ขอให้
อ๋อแล้วแต่
ท่านรอง
ครับ
บริจาคค่ะ
รายได้ก็ไม่ไปไหนก็ไปที่ศูนย์พักพิงที่เขาจะช่วยดูแลกันเองซึ่งตรงนี้ไม่ได้มุ่งหวัง
สนุกนะกับการลอยกระทง นะ ขอให้ทั้งคณะเลยโชคดี
หารายได้อะไรเพราะศูนย์พักพิงเรามีคนดูแล
โชคดีทั้งคณะเลย นะ
มีคณะดูแลอย่างดีอยู่แล้วนะ
ก็
ค่ะ
ครับแต่เพื่อให้เขาเกิดกิจกรรมจะคลายความทุกข์ของเขาลง
โรงเรียน
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้ววันนี้เราก็มีคณะแพทย์จากโรงพยาบาลพหล
อนุบาล นะนี่ก็ มีคุณครูมาช่วยบริการขาย
พลพยุหเสนา มาตรวจ
กระทง
สุขภาพให้นะครับ
เป็นกระทงของผู้
ค่ะ
แล้วก็มีการสอนอาชีพและทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เขาคลายกังวล
ประสบภัย ผู้ประสบภัยอยู่ที่อนุบาลวัดใต้เนี่ยทั้งหมด
ก็เรียนว่านอกจากจะเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย
400 นะครับ 400ท่านด้วยกัน
ในเรื่องของการลอยกระทงแล้วนะครับ
นะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้
ในภาวะที่เกิดวิกฤตเช่นนี้นะครับ
ค่ะ
พี่น้องที่เดือดร้อนและมาพักพิงที่ศูนย์พักพิงที่กาญจนบุรีทุกแห่งนะครับ
แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่บ้านฝ่ายบ้านเมืองดูแลด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะที่
เพราะว่า
วัดใต้แห่งนี้
ค่ะ
ทุกแห่งก็จะมีกิจกรรม
มากัน หลายที่
ลอยกระทงซึ่งเราจะจัดให้ซึ่งเป็นกิจกรรม
มากันหลายที่หลายจังหวัด
นอกเหนือจากที่บัตรแต่ละวันครับ
ก็มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพี่น้องกัน
เรียนว่าทุกท่านสบายใจได้
มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ทางกาญจนบุรีจะดูแลผู้เดือดร้อนได้อย่างดีที่สุดครับ
เป็นหูเป็นตาให้กัน
ค่ะถ้าไงวันนี้เสียเวลาท่านมามากแล้วต้องขอขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้จ๋าก็เดินลงมาจนถึงบริเวณที่ปกติเนี่ยวันธรรมดานะคะ ก็จะเป็นการให้อาหารปลาค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเทศกาลลอยกระทงก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ให้ลอยกระทงกันนะคะ ก็มีชาวบ้านเยอะแยะเลยค่ะ พี่น้องเด็กเล็กนะคะ ก็มาลอยกระทงกันในวันนี้ค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเนี่ย กำลังจุดธูปจุดเทียนกันอยู่พอดีเลย มาจากตรงไหนกันครับ มาจากตรงไหนกันเหรอคะ บ้านอยู่ตรงไหนคะ อ๋อค่ะ มากันกี่คนคะเนี่ย 2 คน อ๋อค่ะ อ๋อวันนี้เลือกเป็นขนมปังที่ลอยกระทงเหรอคะทำไมถึงเลือกเป็นขนมปังล่ะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปีนี้เขารณรงค์ น้ำท่วม เขาก็ให้รณรงค์แบบไม่ให้ขยะ อย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช้นี่แบบปลาจะได้กินได้ด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือได้สองต่อเนาะได้ทำบุญแล้วก็ยังให้ปลากินได้ด้วยโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ของขายเยอะจริงๆเลยค่ะเด็กๆก็เยอะมีทั้งกระทงของกินของใช้ขนมนมเนยมีหมดเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะถ้าจะมาลอยนี่ก็ ยังทันนะคะเนี่ยตอนนี้ ว่าแล้วก็มีหลายอย่างเลยค่ะ เครื่องประดับเนาะเดี๋ยวแวะดูนิดนึงสาวๆต้องชอบเครื่องประดับแน่เลย อันนี้อะไรอะคะ อ๋ออันเท่าไหร่อะคะ ขายดีไหมคะมาขายในงานแบบนี้ ขายดีไหมอ๋อค่ะแล้วมาตั้งกี่วันแล้วคะหรือว่า อ๋อค่ะขอขายดีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะกระทงอันเล็กๆก็มีนะคะเนี่ย
ฮะ
อันนี้ใบเท่าไหร่คะ
ใบละ20ค่ะ
อ๋อ20 บาทเนาะเล็กๆปีนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
รู้สึกคนเยอะนะ
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะขายดีขนาดไหนอะ
ค่ะอันนี้ทำกระทงเตรียมมาทั้งหมดกี่วันแล้วคะเตรียมมาทั้งหมดกี่ใบ
วันค่ะทั้งหมดนี้ก็100ใบอะ
100 ใบขายได้สักประมาณกี่ใบแล้วคะ
ค่ะ ไป4-5ใบแล้วค่ะ
ค่ะยังไงขอให้ขายดีนะคะสวัสดีค่ะ หิวแล้วค่ะ มีหมูย่างด้วย แต่ต้องทำงานก่อนน่ะ ค่ะจะเจอร้านถูกใจแล้วเดี๋ยวขอแวะเข้าไปถามนิดนึงค่ะกระทงสวยๆนะคะเหมือนคนพูดเลย สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ มาขายกระทงที่นี่ทุกปีไหมคะ
ทุกปีแล้วค่ะทุกปี
ค่ะ หลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ปีนี้ทำกระทงมาขายทั้งหมดกี่ใบเอ่ย
มันก็ไม่ได้นับนะมันก็เป็นร้อยนะ100 200เนี่ย
ค่ะ อันนี้เตรียมมากี่วันแล้วคะ ถึงจะได้100 200 ขนาดนี้
ก็วันที่ 8ค่ะ8 8 9 10
8 9 10 3 วันเต็มๆเลยค่ะ
ใช่
อันนี้ขายราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
อ่ะอย่างนี้ก็25นะคะ25 อย่างนี้30แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้40ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ใหญ่กว่าใช่ไหมถึง 40เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็30อย่างนี้นะคะ 30แล้วก็
ค่ะ แล้วหนูเห็นด้านนู้นมีขนมปังด้วยอันนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนั้น 40จ้ะอันนั้น 40
ค่ะ ทำไมถึงมีความคิดว่าเราควรจะขายหนมกระทงขนมปังคู่กับกระทงที่เป็นใบตองล่ะคะ
ก็มันย่อยสลายดีไงนะย่อยสลายดี
ค่ะ
ก็อนุรักษ์
ค่ะ แล้วปีนี้คนซื้อเยอะไหมคะ บรรยากาศคึกคักไหมเหมือนปีที่แล้วไหมคะ
ปีที่แล้วรู้สึกคนจะเยอะมากกว่านี้
ค่ะ
ปีนี้รู้สึกก็เรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะเรื่อยๆ
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณป้ามากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่ต่อไปเด็ดกว่าแน่นอนค่ะสำหรับเทศกาลลอยกระทงวันนี้นะคะ เดี๋ยวตามจ๋ามาค่ะ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ตามไปเลยค่ะ เด็ดแน่นอน